อ้าว อ้าว <laughs> มิโกะเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์นะ ก็คือประเด็นคือตารางไลฟ์เขียนเวลาผิดด้วยนะ ฮะ ใช่หรอ สรุปคือไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ คือจะบอกว่าปกติแล้วในเรื่องของเวลามิโกะไม่ผิดพลาดในการยิง stream ไม่ใช่หรอ ไปเช็คในตารางไลฟ์สรุปก็คือเวลาไลฟ์จริงๆคือ 1 ทุ่มครึ่ง แล้วมิโกะดันไปตั้งเวลาผิด จากตอนแรกที่มิโกะคิดว่าจะตั้งไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่ง กลายเป็น 1 ทุ่ม เพราะตอนนั้นคือมิโกะเบลอร์ <laughs> ตอนนั้นมิโกะทำปกไลฟ์ตอนเที่ยงคืนได้แหละ <laughs> ตอนนั้นน่าจะเบอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ขอโทษ <laughs>
เฮ้ย เยี่ยมจริงๆ